ติด silverfish
นี่นี่นี่เฟิร์สนี่เฟิร์สนี่ มาอีกอ่าได้เว้ยได้ได้อยู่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 
เอ้ย
เอาละครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับอยู่เกม Minecraft แม้วันนี้อยู่กับ First Oxygen
เอ๊
วันนี้เว้ยเราจะเล่น Minecraft Bedwars กันแต่เราจะมี challenge ไหมเฟิร์ส
มีพี่ไป
ไปอย่าดูครับผมว่า challenge อะไรไปครับผมอ่าหนูเสียว
ว้าว
โอ้โห
ผมนิ้ววูบเลย
เสียวเลย
<laughs> รู้สึกแบบใจหายวูบเลยมันความรู้สึกมันแบบเมื่อกี้มันแบบว่าเรากำลังนอนอยู่แล้วแบบฝันว่าตกตึก
อ้าว เออ เออเออจริงๆความรู้สึกเมื่อกี้เมื่อกี้ห้าห้าวิแล้วแม่งก็
<laughs> ห้า วจีแน่นอน เงียบ <laughs> มาแล้ว
เออ
silverfish ใช้นี่ silverfish คือ snowball
อ่า
ใช้ห้าสิบ iron
อืมไปครับผมตอนนี้พี่ว่าการเตียงก่อน silverfish จะคงได้ที่ท้ายท้ายๆเออ
ใช่ silverfish ไว้ทีหลัง
ตอนนี้เราต้องเอ่อสี่โกได้ไหมบอกเลยครับ challenge นี้นะครับโหดจริงเฮ้ยสีเขียวมันเอาว่ะเฮ้ยเฟิร์ส
เขียวมาเดี๋ยวเราค่อยไป
เขียวมันมาแย่ง
ปล่อยมันมากัน
มันมาแย่งเพชรเราอ่ะเฟิร์ส
มันไม่ได้มาแย่งเพชรนะพี่มันมาหาเราเลยแหละ
มึงจะมาตบพวกเราอ่ะคิดผิดนะน้องนะ
<laughs> ตบใครดูด้วย
เออตบใครดูด้วยทีมกูมีคนโหดอยู่นะเว้ยเดินมาดิเดินมาดิ เดินมาดิเออเดินมาดิ <laughs> กูล่วงเองเฟิร์สพี่ขอโทษ
<laughs> เอออะไรพี่
<laughs> เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้วถ้าไม่ตายเลย ไปครับผมไปครับผมไปครับ
เขียวมีตัวเดียวเหรอ
เขียวมีสองตัวในทีมละสอง
ผมไม่เห็นมันอ่ะมีคนเดียวอ่ะมีคนเดียวพี่อีกคนนึงออกไป
โอเค โอ้เจสโร่น้อง เฮ้ยตีอยู่เนี่ยทำไมเฟิร์สไปเก็บไปเฟิร์สจัดการเลยไปอะเขียวหมดแล้วผมได้ที่ฟาร์มสองที่ครับ
ยึดครับผม
ฟ้าฟ้าครับผม challenge วันนี้จะได้ทำกันไหมเนี่ย challenge จะได้ไหม
<laughs> ไม่น่าจะได้ทำมา
ตอนนี้นะครับเนี่ยพวกเราเนี่ยนะครับ cast เกมกันเริ่มจะไม่ค่อยตรงเวลากันแล้วนะ
ใช่
ไอมอนก็ไปเล่นมอนก็เล่นกับป้องไอเฟิร์สก็เล่นอยู่กับพี่นะแม่งไม่ครบสักทีกลุ่มเนี่ย
แต่ละคนความพร้อมไม่เหมือนกัน
silverfish พวกเรานี่แบบแม่งน่าจะนานน่าจะนานเอาเรื่องเลย
Silverfish มันใช้เอาจริงๆอ่ะได้แล้วพี่เราใช้เราได้เราแรกได้เราสองตัว
เออ เออ เออเดี๋ยวแรก
แต่ว่า
มันแรกทั้งหมดกี่ตัวนะคนละกี่ตัว
ได้คนละห้าตัวพี่
เออจัดไปจัดไปจัดไปให้แบบมันเปิดมา ถามชามตกใจไปเลย มึงไงบอกเลย
<laughs> แต่ปกติผมเห็นเขาจะใช้วิธีการที่ปาใส่พวกนู้นแล้วก็ silverfish จะเกิดตรงนู้นนะ
อ๋อเราไม่ให้แบบเปิดไปเลยอ่ะเปิดแล้วแบบแถมแถม
เปิดปุ๊บ silverfish โผล่
เออแบบทีละชั้นอะทีละชั้น
โคตรโหดร้าย
เพราะอันนี้เราแพ้ชนะเราไม่ซีเรียสเว้ยเราเอาแค่เอาแค่ฮาเอาฮา
โอเคฮะ
เออเอาแค่ฮา สีฟ้าแม่งคลอง emerald แม่งแบบเดินเก็บ emerald ชิวชิบหายเลย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปตีแล้ว
เออปะ มันมีฟ้ากับฟ้าอ่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอหาของก่อน
ทำไมมันมันทุบออกวะน่ะสีสีสีน้ำเงินแม่งสีน้ำเงินแม่งแบบ แม่งนั่งได้ทุบบล็อกพวกเราออกบล็อกสีเหลืองอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปบุกฐานมันบ้านมันเกือบแตกไงมันก็เลยต้องทุบออก
เออ เออมันกลัวมันกลัวอยู่ เฟิร์ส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 ทุบทันไหมเอ้า
เฮ้ยเตียงเราแตกพี่
เฮ้ย น้ำเงิน ไอเชี่ย
ไม่เป็นไรฟ้าก็แตกพี่
เอาไงอะเอาไงกับน้ำเงินดี
ไม่รู้ฮะ
เดี๋ยวเราต้องไป เราต้องเปลี่ยนแผนละเอา silverfish ไปปาละบ้านมันกัน ไม่
โอ้ยพี่ผมตาย <laughs> คือฟ้ามันตีไก่อ่ะ
อ้าวชิบหายละ ฟ้าเขาโหดเนี่ย
<laughs> ใช่ฟ้าโหด
เฟิร์สแม่งทิ้งพี่ละเอาละชิบหายแล้วกู
เฮ้ยเมื่อกี้ผมตีเตียงมันให้แล้ว
ไปพี่ไปด้วย
น้ำเงินมาโหน้ำเงินเล่นอย่างนี้ไม่ไม่ดีนะไม่ดี
นิสัยแย่นะฮะน้ำเงินครับ
ใช่ บึ้ม เอ้ยมาตีกลับพี่ <laughs> เดือตาย
มา ชาลง challenge ไม่ต้องทำแล้วแล้วเลิกครับผมจบคลิปครับผม
ไปครับ <laughs>
<laughs> พี่ว่าแล้ว
challenge ทำยากอ่ะ challenge ทำยากจริง
เออเฮ้ยแต่เราต้องเราต้องทำให้ได้เลย พี่ว่าเราเราขัง silverfish ไว้ก่อนเดี๋ยว
เออเราต้องทำให้ได้
part นี้เราฮาเราไม่เน้นชนะไม่เน้นชนะไปครับผมเราจะทำ silverfish กันนะครับ challenge เราคือรอคนมาบุกบ้าน
ใช่
<laughs> เฮ้ยเหลืองว่ะเหลืองว่ะเหลืองเอาว่ะเฮ้ยเฟิร์ส
เขาแตกแล้วพี่
เฮ้ยเหลืองมันมาว่ะเฟิร์สเอาว่ะเหลืองมัน
เขาแตกแล้วเขาแตกแล้ววันหนึ่งผมตายผมตายขาวคงไม่กล้าบุกหรอกมั้ง
โอเคจะมา ไม่บุกก็เชียร์แล้วเจอเดิมแล้วน่ะเฟิร์ส
เดินมาแล้วเหรอ
ขาวแตกยัง
แตกไปแล้วพี่
เออ
ฆ่าไม่ได้มันพอแล้ว
มันแตกแล้วไปคุยเหลืองมาเหลืองมา
ใช่เหลืองแตกแล้วนี่
เหลือง เหลืองบ๊ายบาย
โอเคขาวตายหนึ่งตัวพี่
เหลือง
ขาวตายแล้วไอ้ขาวตายหมดแล้ว
เหลือง เหลืองก็ตายหมดแล้วโอเค ป่าเราเป็นไทยเฟิร์สพวกเราเป็นไทย
เราเป็นไทย เราไม่เรา
ข้าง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 บ้านนี่แบบ
เราเราได้รับอิสรภาพแล้ว
สะอาด เราอิสรภาพแล้ว บอกเลยครับณจุดๆนี้พวกเรานี่โคตรครู
ถ้ามานายมานายก็ตายรัวๆเอาดินายเลือกเอาเราให้นายเลือกเราให้นายเลือกนายตายอีกแล้ว <laughs> เราตายรัวๆเลย เฮ้ยผมตายเดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่
เขียวเขียวจะเห็นพี่วะ เฮ้ยเอากูตบตบตบใต้ใต้ต้นไหนวะ ใต้ต้นไหนวะเฮ้ย
พี่พี่เขียวบุกบ้านพี่พี่เขียวเข้าบ้านแล้วพี่
เชียร์แล้วเฮ้ยเฮ้ย เขียวเขียวเขียว่ไป
ไม เรียบร้อย
โอ้
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
อ้าวเขียวบินได้อ้าวเขียวแหลก
เขียวมันโดดได้อ่ะเอ้ย ไอ้เฟิร์ส
เขียวค้างพี่เขียวค้าง
เฟิร์สตรงเนี้ยเขียวมันโดดขึ้นบ้านเนี้ยมันโดดขึ้นตรงนี้ได้อ่ะพี่งงเลยเขียวมันมันโปรปะวะ
น้ำยาหรือเปล่าพี่มันมีทองไง
เหรอ จบแล้ว challenge เรา
ไม่เป็นไรพี่ challenge เรายังทำได้พี่ถึงเตียงเราจะแตก
นะครับ เราเลิก challenge กันครับผม <laughs> ไปไปชนะกันดีกว่าครับผม diamond เห็นไหมเก็บเก็บ diamond เลยแล้วกัน รอเก็บ diamond เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาเท้าเว้ยเท้าเอาอือหือเท้า
เข้ามาเหรอ
อือหืออือหืออือหือ
ไหวป่ะพี่
bye bye ล่วง
พี่พี่พี่แอปเปิลทองพี่
อ๋อขอบคุณมาก
เขียวมาเขียวมา โอ้พี่เขียววับ
อือหือ โอ้โหมึงมึงมึงคิดว่ามึงเป็นมึงเป็นอะไรมึงมึงอะไรเป็นจิงโจ้เหรอ
เขียววับพี่เขียววับ
เฮ้ยเขียวเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเราแพ้ตอนไหนเอ้า
เขียวมันแหลกอะเขียวมันแหลกพี่เขียวมันแหลกเขียวมันแหลกเขียวมันแหลก
โอ้โหแล้วพวกเราแบบแพ้แบบตายตัวไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
มัน warp พี่ <laughs> คือมันมันกำลังว่า warp อยู่อยู่ๆเราก็ตายแล้วอะ
เออ เริ่มใหม่กันเดี๋ยว
อีกตาหนึ่งไหมหรือยังไง
<laughs> ไปเริ่มกันใหม่กันเดี๋ยว เราชนะได้นะครับถ้าเราไม่ห่วง
ไปตาสุดท้ายเราจะเอาชนะเราจะไม่ทำ challenge
ไม่ทำจะเล่นเหรอ
เราบอกแล้วไม่ทำแล้ว
แล้วพี่ทำให้พี่ทำให้พี่ทำให้เฟิร์สไปบุกเฟิร์สไปบุกเออ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผม ผมบุกพี่ทำนะ
เออเออ
จะว่าเรา lag ก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าเน็ตเราก็สี่ขีด
อ่า ใช่เน็ตพวกเราแรง
ดูดูสีเขียวรอบนี้ดิพี่เน็ตสองขีดอะ
เร็วที่สุดละ
เฮ้ยพี่เหลืองมาเหลืองมาพี่เหลืองมา กันบ้านด่วนพี่กันบ้านด่วน
หน้าเหลืองเหลือง
ไอ้เหลืองจะเอาเรื่องว่ะ เหลืองอีกแล้วล่ะ
เหลืองมึงอยากหน้าหน้าขาดไหมมึงมานี่มา แหมถ้าอยากบ้านแตกมึงมามาเราไปหามันก็ได้ป่ะเฟิร์สป่ะ เฟิร์สป่ะเราไปหามันกันน้อง
แล้วหนึ่งพี่ขอของก่อน
ต้องการบ้านที่แบบอยากจะโดนตีอยู่พอดีเลย
ที่เราเรามีประเด็นกับสีเขียวพี่
เอา
ตอนนี้เราต้องเอาสีเขียวให้ตายก่อน
มึงแค้นมันขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เราแค้นจากตาที่แล้ว
มันคนละคนนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยมันก็สีเดียวกัน
สีเดียวกัน โคตรเชี่ย มาครับผมตอนนี้ เราต้องเริ่ม silverfish แล้วนะฮะมาอันแรกได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอายัดเข้าไปใน ในนี้ครับในบ้านเรายัดเข้าไปยังไงวะ
เขียวแตกแล้วพี่ <laughs> ตะปาไงพี่ใช้วิธีปาพี่
ยัดเข้าไปยังไงวะ ปาเข้าไปในบ้านเหรอ
ใช้ใน ใช่ปาเข้าบ้าน
อ่า silverfish มึงทุบสิบอกเลย silverfish รอมึงอยู่
ซิลฟิตลอง
silverfish รอพวกมึงอยู่เปิดมาคนละห้าตัวใช่ไหมได้คนละห้าใช่ปะ
โคตรโหดอะ ใช่ใช่ได้คนละห้า
เออเฟิร์สห้าพี่ห้าอย่างเงี้ยโอ้โหเปิดมาสิบตัวนั่นแหละครับ
ตาย <laughs> ไม่รู้ว่าทีมละห้าหรือเปล่านะต้องลองผมตอนนั้นผมเล่นโซโล่ไง
นั่นแหละครับผม อ๋อ
น้ำเงินแตกพี่
อ๋อ
<laughs> ผมเลยเก็บเรียงฐานแล้วเนี่ย
เอ้า silverfish มึงออกไปออกไปเฉยเลย
Silverfish มันมุดดินได้หรือเปล่า <laughs> ออกไม่ได้เลย
เฮ้ยเอา silverfish ไว้รอบบ้านไหม
เออใช่พี่น่าสน เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ก่อนทำบล็อกตอนนี้เหลือสามสีพี่ เหลือสีเรากับอีกสีแดงแล้วก็สีชมพูพี่
เฮ้ยอุ้ยฉันเล่นได้แล้วเพราะเนี้ย โอ้ยได้แล้วเว้ยแต่เฟิร์สต้องไม่เก็บเอา emerald อ่ะ เดี๋ยวไม่ไม่งั้นตัวเฟิร์สจะไม่ full เว้ย
เอ้ยพี่ full เหล็กก็สบายใจแล้วพี่
เออ full เหล็ก silverfish
ไม่ต้องเป็นต้อง
silverfish ใช่ไหม โอเคสองครับผม
เหลือสองสีพี่
เฮ้ยมึงจะไล่ข้ามหมดเลยไงเฟิร์ส
<laughs>
ใจเย็นๆน้อง challenge เรายังอยู่เว้ย
ผมตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> โดนสีแดงฆ่าตายมันอมตะไงตอนเกิดแรกๆ
อ๋อ เฟิร์สลนหาที่เองแหละ
โอ้พี่พี่วอนมาก
ทำไม
ดู silverfish ดิ <laughs> ผมต้องเดี๋ยวผมต้องเอาบล็อกกันละ
อ๋อเฟิร์สทูบล็อกผิดเหรออ๋อมันโดดใช่ไหม
ไม่ไม่มันตรงเนี้ยมันวางไม่ได้ถูกป่ะเรามันติด silverfish
นี่เฟิร์สเนี่ย นี่นี่นี่เฟิร์สเนี่ยเฟิร์สเนี่ยมาอีกอ่าได้เว้ยได้ได้อยู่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 
เฮ้ยปลาได้กี่ตัววะเนี่ย
ไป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 
แปลว่าได้เยอะมากพี่
นี่ไปไปไป
สิบหรือเปล่าอาจจะคูณสองเข้าไปไง
เอาได้ว่ะได้ว่ะ ได้ได้ว่ะได้ว่ะ ฆ่าตัวเก่าได้ไหม
ฆ่าไม่ได้มั้ง
แม่งเอ้ยเสียดาย
ไม่ได้พี่ของเราเอง
ทำนงทำโนเรา
น่าจะได้คนละห้าจริงๆอะไรพี่
เฟิร์สเอานงทำนงทำดาบไหม
ผมไม่ต้องแล้วพี่
พี่มีสิบเก้าอัน
เออผมปาเพิ่มผมปาเพิ่มอ่ะ
พี่มี พี่มีทองสิบเก้าอันอะ
โอ้ดาบผม ไม่ต้องพี่สบายใจแล้วดาบแค่นี้ก็ไหวแล้วตอนนี้เรา เราไม่ได้ยึดกลางใช่ไหมพี่
ใช่
ผมต่อไปกลางดีกว่าเพราะว่า
เออ
สีเหลือเหลือแค่สองสีไงถ้าเกิดสีนู้นยึดได้มันก็โหดเกิน
เฮ้ยถ้าแบบเราทำ obsidian ด้านหน้าใช่ป่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น silverfish อยู่ข้างในอ่ะล้อมกรอบไว้อ่ะล้อมกรอบด้วย silverfish เปิดมาก็แบบเป็นอุโมงค์ silverfish อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเออเฟิร์สไปเก็บมาดิเก็บมาเล่าดิเออ
เนี่ยพี่
คนไม่ค่อยใช้เอา silverfish มามาเล่นกันนะฮะแต่วันนี้เราจะเอา silverfish มาเล่นกันให้เกิดประโยชน์
ใช่
อ่า
เราจะใช้สิ่งที่มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใช้เป็นประโยชน์นะฮะ
เออ แม่งระเบิดมาทีเดียว silverfish ตายหมดเลย อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอ้า นั่นดิมันไปตอนไหนพี่
เฟิร์สกินแอปเปิลทองแล้ว
ผมไม่งงเลยฮะ ได้เหรอ
เออพี่ตายแน่ อุ้ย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 
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยโคตรแรงสีม่วงจบครับ
สีชมพูพี่
เออสีม่วงสีม่วง
เอ้ยยังเหลือผมยังเหลือผม
จบเลย challenge นี้กู
ผมมองหาแบบสีชมพูอยู่ไหน
silver silverfish กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนั่งเดินตามต่อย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 
ผมมองหาแบบสีชมพูอยู่ไหนผมเจอสีชมพูแล้วพี่ผมกำลังจะไปสีชมพู
นะครับเฟิร์สจะล้างแค้น
เอ้ยพี่มันตบไก่มันตบไก่มันกระเด็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระเด็น
มันเล่น knockback
มามาสองตัวมาสองตัวเฟิร์ส
โอ้ยแปลว่า silverfish ไร้ประโยชน์
Silverfish
<laughs> สรุปคือ
silverfish
silverfish ไร้ประโยชน์
silverfish กูคืออะไรประโยชน์มาก โอ้โห เบลมันต้องเอาไว้ข้างนอกข้างนอกก็ไม่ได้เรื่องเอาตรงป่ะ
<laughs> มันไม่ได้เรื่องพี่คือมันไม่วิ่งตามเราด้วยไงแล้วก็
เออ
คือเราต้องปาให้โดนมันอ่ะแปลว่าเราต้องปาให้โดนอีกฝั่งหนึ่งพี่มันถึงจะไปตีให้โอเคว่าไงคลิปนี้
เออ อ่าก็จบเพียงนี้ผมถือว่า challenge นี้ไม่ผ่าน
<laughs>
ไม่ผ่านใครอยากให้เราทำ challenge อะไรแล้วก็นะผมก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มานะผมโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ลิงก์ของทุกคนนะครับหรือว่าลิงก์เฟิร์สนะอยู่ใต้ description เลยไปกด subscribe ได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด
ใช่
follow Twitch ผมด้วยนะครับไว้ดู live stream สดกันนะครับผม live stream ไหมครับโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย